เริ่มครับ วิธีหยอดคันสไลด์นะครับ ตะแคงขึ้นครับ จับตะแคงขึ้นนะครับ จะเห็นคันสไลด์อยู่ข้างล่างนะครับ คันสไลด์กลมๆครับ นะครับ เลื่อนมาข้างซ้าย เลื่อนมาข้างซ้ายนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฉีด food grade เข้าไปตรงคันสไลด์ครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาสัก หยดสองหยด ข้างหยดสองหยดพอนะครับ แล้วก็สไลด์ดู อย่างนี้นะครับ สไลด์ดูถ้ามันลื่นก็โอเคก็พอนะครับ นอกจากฝืดเท่านั้นถึงฉีดนะครับ ถ้าฉีดมากก็ จะเลอะเปล่าๆนะครับ เอาฉีดพอดีนะครับ ไม่ต้องฉีดมาก โอเคนะครับ อันนี้เป็น food grade นะครับ ฉีดจะไม่มีกลิ่นกับเนื้อนะครับ เป็น food grade โดนเนื้อไม่มีกลิ่นไม่มีอันตรายนะครับ อันนี้ โดนเนื้อมีกลิ่นเป็นอันตรายนะครับ ฉีดได้ข้างล่างได้ครับ ข้างล่างได้ ซ้ายขวาได้ ฉีดข้างบนไม่ได้นะครับ ฉีดข้างบน ข้างบนนี้ต้องใช้เป็น food grade นะครับ เป็น food grade ฉีดตรงคันสไลด์ตรงนี้ นะครับ โดนเนื้อก็ไม่มีกลิ่นครับ พวกนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ โดนเนื้อก็ไม่เป็นพิษครับ ตัวนี้ไม่เป็นพิษนะครับ ตัวนี้ 750 บาทครับกระป๋องหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณ แถวร้านทั่วไปร้านเซเว่นครับ มีประมาณ100ครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคครับ